สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆซีทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมเนสออโต้คาร์อีกแล้วนะครับ วันนี้ผม มีโอกาสนะครับได้จัดรวมรถนะรถครอบครัว 3 ค่ายหลักของเมืองไทยแล้วกัน นะจริงๆมันมีปาเจโร่แหละแต่ว่ารถมันยังทำไม่เสร็จนะครับ วันนี้ก็เอา 3 คันนี้ก่อนนะที่ยังหลงเหลือให้พอได้ขายนะครับ เพราะว่ารถครอบครัวเดือนนี้เราขายดีมาก นะครับ รถคันแรกตรงนี้เป็นตัว Ford Everest นะครับเป็น Ford Everest 2.0 Sport นะครับเป็น 2.0 Turbo เดี่ยวนะครับเป็นตัว Sport เป็นรถบ้านนะครับ ออกห้างป้ายแดงมือเดียวเลยรถปี 20.21 นะครับ คันกลางนะครับเป็น Isuzu D-Max เอ้ยไม่ใช่ D-Max Isuzu Mu X นะครับ เป็นตัว Dionic เครื่อง 3.0 นะครับ เครื่อง 3.0 นะปี 2020 แล้วก็คันนู้นนะครับ เป็นตัว 2.8V ขับ 2 ปี 2015.16 นะครับ ใครชื่นชอบคันไหนนะครับ กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเดี๋ยวผมพาชมแบบเร็วๆนิดนึงนะครับ ตัวแรกตัวนี้เป็น Ford Everest นะเป็น 2.0 Sport ตัว Sport มันจะเป็นตัว หลังคาดำเนาะ เป็นหลังคา Black Top มันจะเป็นหลังคา Black Top นะตัวสปอร์ตมันจะมีไทเทเนียมสปอร์ตด้วยกับตัวสปอร์ตธรรมดา อันนี้คือตัวสปอร์ตธรรมดา มันจะได้ชุดแต่งนะที่เป็นแบบขาวตัดดำขาวตัดดำแบบนี้ นะครับ โดยพื้นฐาน body นะครับมันจะเป็นแบบนี้เลยนะขาวตัดดำออปชันด้านในไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับ แค่มันได้เป็นตัวแต่งสปอร์ต กระจังเป็น gloss high black ไฟเป็น projector lens พร้อม daytime นะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็ก อันนี้เป็นแม็กแบบลายเมกานิดนึงนะครับ เป็นลายเมกาแล้วก็ช่วงล่างคันนี้เป็น Profender ครับ เป็น Profender หมดเลย ชุดใหญ่ sub tank หน้าหลัง นะครับ รวมถึงปีกนกตัวบนก็เปลี่ยนให้เรียบร้อย นะครับ เป็น Profender นะครับ มี sub tank ให้นะ เป็นสายถักอย่างดี ยางเป็น all terrain นะครับ ล้อเป็น Lenso นะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ เต็มเต็มคันอย่างสวย เต็มเต็มคันอย่างสวย มีคิ้วล้อมาให้อย่างดีนะ เป็น Profender sub tank นะครับ ดิสเบรก4ล้อโฉมนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้ว นะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอย 4 จุด นะมีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้า เปิดง่ายปิดง่าย ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 779,000 บาทนะครับ 779 นะครับ เป็น Ford Everest ที่ขับดีมากๆ เป็นรถยนต์ 7 ที่นั่ง โครงสร้างเดิมสวย โครงสร้างเดิมสวย นะครับ ภายในกว้างนะครับ แอร์มันจะเป็นแอร์แบบเหมือนแอร์ราวเนาะ มันจะไม่ได้มีตู้แบบ drop หลังคาลงมานะครับ สวยเลย ผมยอมรับว่าดีมากๆนะครับ Ford Everest ตอนนี้นะครับ น่าจะเหลือตัวนี้กับตัว Titanium Plus ปี 15 มั้งที่เป็น ตัวท็อปสุดอะที่เบาะหลังพับไฟฟ้า นะครับ แต่ตัวนี้ได้เป็นตัวสปอร์ต ภายในจะได้เป็นโทนสีดำภายในจะได้เป็นโทนสีดำ นะ ตัวนี้ยังไม่ได้เป็นเครื่องยนต์ bi-turbo นะครับ ยังเป็นเทอร์โบเดี่ยวอยู่ จะได้เป็นตัวแต่งสปอร์ต เนาะ เลขไมล์อยู่ที่ 122,000 นะครับ 591 กิโล นะพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ ก็จะมีcruise control ล็อกความเร็ว นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ควบคุมหน้าจอนะพวงมาลัยก็เดิมๆ 779,000 บาท ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเริ่มต้นก็อยู่ประมาณ 12,000 13,000 ประมาณนี้ 12,000นะเพราะว่าผมจัด Fortuner คันนั้นไป 700,000ผ่อนอยู่ 12,000นะแต่อันนั้นปี 15 เนาะ นะครับ ตัวนี้ก็ปี 2020 จดทะเบียนปี 22 นะ น่าจะผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 13,000 ประมาณนี้ ได้เป็นตัว Ford Everest Sport นะครับ 779,000 บาท รถบ้านซื้อเงินสดไม่มีแวตรถอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับ เสรีไทย 64 นะครับบริษัท SP Car 186 หรือขงเบ้งนั่นเองนะครับ คันนี้เป็น 3.0 Dynamic 3.0 Dynamic ปี 2020 เป็น Dynamic สีเทาที่เป็นเครื่องยนต์ใหญ่นะครับ ตอนนี้ MU-X 1.9 แล้วแทบไม่เหลือแล้วนะ เหลือแต่ 3.0 หมดเลย เพราะว่าเดือนที่แล้วก็ขายดีนะตัว 1.9 ทั้ง Dynamic ทั้งตัวธรรมดา Dynamic สีเทานะครับ กระจังหน้ามันจะเป็นรมดำนะครับ แล้วก็มันจะมีชุดแต่งด้านข้างเนาะ กระจังหน้าจะรมดำ ดวงไฟหน้าเป็น projector lens พร้อม Daytime Running Light แบบวงแหวนมาด้วยนะครับ กระจังคือเงาแวบเนียนกริบคันนี้ปี 20 ราคาอยู่ที่ 769,000 บาท 769 นะครับ ล้อแม็กเดิมๆนะ เป็น two-tone แบบว่าเป็นก้านแบบเป็นก้านสลับเขากวางนะครับ ดิสเบรก4ล้อ คิ้วล้อมีบันไดข้างมี ตัวนี้ปรับพับไฟฟ้าอยู่แล้ว คันนี้ติดฟิล์มมาแล้วนะครับ มีกันสาดให้ด้วยเนาะ มือเปิดเป็น keyless ภายในสวย MU-X จะได้เป็นเบาะไฟฟ้าแค่ฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับ ตัว Dynamic สังเกตง่ายๆนะครับ มันจะมีไฟ ambient light อยู่ตรงช่องนี้ช่องนี้นะครับ จะอยู่ทุกๆแผงประตูเลยนะครับ มันจะมีประตู 4 บานก็จะมีไฟ ambient light ทั้งหมด 4 บานนะครับ เบาะไฟฟ้า ตัวนี้ได้เป็นเบาะ Coolmax แล้วนะครับ เบาะ Coolmax คือเบาะที่ระบายความร้อนได้ดี เบาะที่ระบายความร้อนได้ดีนะครับ แล้วก็มีจอกลางมาให้นะ มีจอกลางมาให้ ด้านหลังก็จะกว้างพอหน่อย จะกว้างพอสมควรนะครับ กระจกนะครับ มองหลังก็จะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ รวมถึงมีกล้องบันทึกหน้ารถยนต์ให้นะครับ จากโรงงานเลย แล้วก็หน้าจอเป็น Navi นะครับ มีระบบนำทางแล้วก็ตัวแอร์เนี่ยเป็นอัตโนมัตินะครับ ราคานี้สวยๆเดิมๆพี่ราคาค่าตัวนะครับ769 เลขไมล์ 105,000 กิโล เลขไมล์ 105,000 กิโลนะครับ 105,000 นะไม่ใช่ 150,000 105,000 กิโลนะครับ 769 กับตัว Dynamic และคันสุดท้ายเป็นตัวท็อปขับ 2 ตัวแรกเลยนะ เป็น All New ตัวแรกนะครับ ตัวนี้เป็น All New ตัวแรกปี 2015 จดทะเบียนปี 16 นะครับ All New Fortuner ผลิตปีแรกคือปี 15 นะครับ มีขับ 2 ขับ 4 เครื่องยนต์ 2.4 2.8 นะวันนี้อยู่กับตัวท็อปขับ 2 ก็ได้ 2.8 นะรถสีดำทะเบียนเลข 3 ตัวสวยๆ ชุดกันชนชิด ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED bi-beam 5 จุดนะครับ แล้วก็ล้อแม็กเป็น two-tone รัดด้วยยางดันลอปช่วงล่างแห้งๆ เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าราคาประหยัดเลย 719,000 บาท 719 นะ จะถูกกว่า Dynamic จะถูกกว่า Everest แต่ว่าปีรถจะต่ำกว่าแค่นั้นเองนะครับ ภายในได้เป็นโทนแบบสีน้ำตาลเนาะ ตัวเบาะนะ เบาะไฟฟ้าคนขับนะ แต่เบาะคนนั่งเนี่ยเป็นแบบ manual นะครับ หน้าจอก็มีเนแต่ต้องใส่ SD card นะครับ แอร์เป็นอัตโนมัตินะเกียร์เป็นอัตโนมัติ หัวเกียร์ไม่มีลอกครับพี่ สวยๆ กิ๊บกิ๊บมีคูบง cool box มาให้เรียบร้อย ตัวนี้ 719,000 บาท 719 ดูความกว้างความสวยของตัวรถ แอร์นะครับ เป็นตู้แยก drop หลังคานะครับ สวยๆ เนียนๆ นะครับ ใครสนใจรถ 3 คันนี้นะครับ ก็ติดต่อได้เนาะ 096-535-5153 นะครับ รถอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับ รถทุกคันการันตีโครงสร้างนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะ 2.8 จะมีโลโก้ 2.8 นะครับ ตัว Mu X ก็จะมีโลโก้ Isuzu Mu X นะเขาจะไม่ได้มีแปะว่าเป็นตัว Dynamic อันนี้ที่รู้ว่าเป็น Dynamic คือทราบสเปคมาแล้วอย่างดีนะครับ Everest Sport นะครับ ก็สังเกตทรงรถก็รู้เลยนะครับ มันจะเป็นแบบขาวดำขาวดำแบบนี้นะ เป็นเหมือนแพนด้า Everest Sport คันนี้จะได้Profender ชุดใหญ่ไปนะครับ ที่จะเป็นแต่งหน่อย แต่ 2 คันนู้นเป็นเดิมๆเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยพี่ใครสนใจ SUV 7 ที่นั่งนะครับ ทั้ง 3 แบรนด์ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็เบอร์โทรจะเป็น 096-535-5153 นะครับ หรือว่าใต้คลิปวิดีโอตรงเพิ่มเติมตรงนี้นะกดเข้ามาได้เลย มันจะมีลิงก์เพิ่มเพื่อนและรายละเอียดตัวรถให้นะครับ ก็ฝากพี่ๆนะคอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ